ผ่านมาเกือบสองสัปดาห์แล้วที่โลกต้องตะลึงกับภาพกองทัพรัสเซียกรีธาทัพเข้ายึดยูเครน ความกระหายสงครามของมนุษย์ไม่ได้ลดลง แต่ผู้นำรัสเซียอาจลืมไปว่าวันนี้โลกมีอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียที่ทำให้สงครามไม่ได้จำกัดพื้นที่อยู่แค่ในสนามรบ ยูเครนแม้ทางภูมิศาสตร์จะเป็นประเทศเล็กอาจต้องพ่ายแพ้ในสนามรบ แต่อย่างน้อยยูเครนก็เป็นผู้ชนะในสงครามข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์ มาร์ค โพลิเมริโปรอส อดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่เคยประจำการในยุโรป ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ว่า ปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสารที่ชาญฉลาด สามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ จากผู้นำที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ให้กลายเป็นผู้นำที่เสียสละและกล้าหาญภายในเวลาไม่กี่วัน ในแง่การแสวงหาแนวร่วมและพันธมิตรในเวทีโลก ถือว่ายูเครนประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวใจชาวโลกได้อย่างงดงาม ผลสำรวจความคิดเห็นชาวอเมริกันในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าในสัปดาห์แรกโพลของ เอ พี เอ็น โอ อาร์ ซี ชี้ว่ามีคนอเมริกันเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่อยากเห็นอเมริกาเข้าไปมีบทบาทในความขัดแย้งนี้ แต่สัปดาห์ต่อมาผลสำรวจของ ซี เอ็น เอ็น กลับพบว่ามีคนอเมริกันถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นด้วยกับการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย เสียงเรียกร้องจากประชาชนในหลายประเทศทำให้ผู้นำรัฐบาลต่างๆ โดยเฉพาะในอเมริกาและยุโรปต้องขยับเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียให้รุนแรงขึ้น ขณะที่ประชาชนก็ช่วยกันลงขันส่งเงินไปช่วยผู้ประสบภัยสงครามชาวยูเครนอย่างต่อเนื่อง มอลลี่ แมคคิว ผู้เชี่ยวชาญด้าน Information Warfare มองว่าการที่ยูเครนยืนหยัดต่อสู้กับรัสเซียได้นานกว่าที่หลายคนคาด ทำให้ชาวโลกหันมาให้ความสนใจกับความขัดแย้งครั้งนี้มากขึ้น พร้อมกับส่งเสียงให้รัฐบาลของตนเพิ่มมาตรการตอบโต้รัสเซียมากขึ้น เพื่อหยุดยั้งไม่ให้สงครามบานปลาย ปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสารของยูเครนยังส่งผลให้คนรัสเซียตัดสินใจออกมาเดินขบวนประท้วงรัฐบาลตัวเอง แม้เสี่ยงต่อการถูกจับและดำเนินคดีก็ตาม แต่คำถามคือแล้วยูเครนจะเลี้ยงกระแสนี้ไปได้อีกนานเท่าไหร่ เพราะอย่างที่รู้กันดีว่ากระแสบนโลกออนไลน์มาไวไปไว และถ้าวันนั้นมาถึงยูเครนจะทำอย่างไร ที่สำคัญกว่าคือแล้วยุโรปอเมริกาและชาติพันธมิตรที่พร่ำเรียกร้องประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการและการกดขี่ทุกรูปแบบจะทำอย่างไร จะยังยืนหยัดอยู่บนหลักการและคว่ำบาตรรัสเซียต่อไปหรือไม่ หรือจะกลับลำไปโหนกระแสอื่นแทน และปล่อยให้คนยูเครนดิ้นรนเอาตัวรอดจากสงครามไปตามลำพัง เหมือนที่ทำกับผู้คนในอัฟกานิสถาน ซีเรียและเมียนมาเหมือนก่อนหน้านี้ อีกไม่นานคงได้รู้คำตอบ